สามขั้นตอนง่ายๆในการสร้างธุรกิจเบอร์หนึ่งนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งสมัครเป็นสมาชิกนักธุรกิจ เสร็จแล้วซื้อสินค้าใช้เอง หนึ่งพัน พี วี เพื่อใช้สิทธิ์รับรายได้จากใต้สายงาน เช่น ซื้อสินค้าเป็นอาหารเสริมสมุนไพรตราเบอร์หนึ่งราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท จะได้ หนึ่งพัน พี วี พอดี ขั้นตอนที่สอง ตั้งเป้าเพิ่มเครือข่าย สิบ คนภายในเดือนแรก ขั้นตอนที่สาม ขยายธุรกิจด้วยแผน Unilevel ห้า ชั้น ตามตารางดังต่อไปนี้ ในชั้นที่หนึ่ง มีเครือข่าย สิบ คน เอา สิบ คนคูณ หนึ่งพัน พี วี จะได้ หนึ่งหมื่น พี วี จ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะมีรายได้ในชั้นที่หนึ่ง สองพัน บาท ชั้นที่สอง สิบ คนในชั้นที่หนึ่งไปแนะนำคนละ สิบ จะมีเครือข่ายในชั้นที่สอง หนึ่งร้อย คน มี หนึ่งแสน พี วี คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรายได้ หนึ่งหมื่น บาท ในชั้นที่สาม จากร้อยคนจะเป็น หนึ่งพัน คน จะมี หนึ่งล้าน พี วี จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ห้าหมื่น บาท ชั้นที่สี่ จะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่น คน มี สิบ ล้าน พี วี จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ มีรายได้ ห้าแสน บาท ในชั้นที่ห้า สมาชิกจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสน คน พี วี เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อย ล้าน พี วี คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ รายได้ของคุณก็จะเพิ่มเป็น ห้า ล้านบาท รวมรายได้ทุกชั้นเป็นยอดรายได้ของคุณทั้งหมด ห้าล้านห้าแสนหกหมื่นสองพัน บาท